แองจี้มีการบ้าน
ที่แม่กะ
ภาษาไทยให้อ่านเนื้อเรื่องบทที่หก
ว่า อันอันเนื้อเรื่องวันที่หก
แล้วให้ผู้ปกครองเซ็น
ขึ้น
คณิตศาสตร์ทบทวนโจทย์ปัญหาการคูณ
กับคุณ
คูณได้ไหมคะ
ได้
เอาอะไรคูณ
สองบวกสี่
เอาอะไรคูณ เครื่องคิดเลขไง ใช่ไหมคะ
เจ็ดแทน
เปิด เอาแล้วภาษาอังกฤษคัดท่อง
ห้า
a bedroom แปลว่า
ทางอาแบบลมห้องนอน
โอเค อ่ะอ่านภาษา ภาษาไทย ภาษาสนุก อันนี้อ่านแล้วใช่ไหมคะ สัตว์ สัตว์เลี้ยงแสนรู้อ่านแล้วใช่ไหมคะ
อัน
อ่านหน้านี้
นี้
อ่านหน้าไหน หน้านี้ต่อ โอเค อ่ะ อ่านเลย
ไอ้นั่นเจ็บไหมเนาะ
ค่ะ อ่านให้จบเลยนะคะ นก
ไม่อะ
แน่ใจว่าอ่านได้นะคะ
เมื่อ มา ถึง ฟังน้อง ฝนเราเรื่องสุขนักชื่อแส
ศาลา
สาราวัด ได้คุณแม่ฟังคุณแม่ จึง บอกว่า แม่ก็มีเรื่องสุขนะชื่อ
แสน
แสง
รู
รู้ตัว
้
หนึ่ง
ที
ที่่
ชื่อ
คือ คุณทองแดง
ที
ท่ี่
เคยอ่าน
เคย อ่าน
และ
และ
จะ
จะ เจ้า
เล่า ให้
ให้ ลูกลูกฟัง พี่กัน ได้
และ
และ
น้องฝน
น้อง ฝน
สน
สนใจ
ใจ และ
และตั้งใจฟัง
เรื่อง
เรื่องที่คุณแม่เราได้ได้ฟังว่า
ฟังว่า
ทองแดง
เป็น
เป็นสุนัข ที่
ฉลาด
ราด
และ
และ รู้ ชาติ ของพระสมเด็จ พระ
พระเจ้า
เจ้าอยู่หัวไม่ว่า
พระ
พระองค์
จะ
จะ
ทรงรับ
ทรง รับ
สั่ง
การ
กับ
กับ ทองแรง ว่าอย่างไร ทองแรงก็รู้ เรื่อง
และ
และ
ทำ
ทำ
ตาม
ตาม เม ปราบ
พระ
พระ สม
บาท
บาทสมเด็จ ตะ
พระ
พระเจ้าอยู่หัว จะ รับ
สั่ง
สั่งสอน
โอ้โห รับสั่ง
จะ
ค่อย
ค่อยค่อยเส้น
เช่นไม่ใช่เส้น
เช่น ที่ลือเมื่อ
เมื่อ
ทองแรงไป ข้าว
กระ
กระดูก
กระดูก
กระดูก ไก่
ที่
ที่ ยีกานางทิ้งดูใน
พุ่ม
พุ่มไม้
บ
บ
ริ
ริ
เว
เว
ณ
ณ
สวน
สวน
ที่
ที่
พระ
รัก
ตำ
ตำหนัก
หนัก จิต
จิต
ละ
ละ
ดา
รา
ระ
ละ
โหฐาน
หนฐาน มาเขียว
เคี้ยว
เขียว
พระ
พระ
บาท
บาท
อ่านดังๆ ส
สมเด็จ
ม พระ
พระเจ้าอยู่หัว
จะ
ตรัส
รับ
รับ
สั่ง
สั่งว่า ไม่มีทองแรงทองแรงก็จะ
คาย
คาย
กระ
ระ ดูก
ทิ้งไอ้กระดูกทันท
ทิ้ง หนึ่งี ที
และ
และวิ่งตามมนิตไป
เสด็จ
อนิตไป
อีก
อีกเรื่อง
ที่แสดง
ที่ แรง
ถึง
ถึงความ
ชะ
สลาด และแสนรู้ของทองแรง คือ
คือ เมื่อตาม
เมื่อจำเน็ต
เสด็จ
จำเน็ต
พระ
พระ
บาท
ปราบโส
เด็จ
เร็จ
พระ
พระเจ้าอยู่หัว ไป แล
ทะ
ทะเล น้อย
ที
ที่่
วังไกล
วัง ไกล
กั
กัน
งวล
โลน หัวหิน
ซึ่ง
ซึ่งที่
มี
มี
ฝ
สูง
ูง ปลาหลายชนิด
บา ราง นิด
แต่
แต่
ที
ที่่มี
มากที่
มากที่ สุด หรือ
คือคือ
คือปลาดุ
รัฐ
รัสซี
อ่ารัสเซียไม่ใช่รัสซี ปลาดุกรัสเซีย
รัสเซีย ที่เมื่อ
เมื่อ ม
มี
ี
ม
ผู้โยน
ู โรนขนมปัง
ให้
นั่
ก
นก็็กระ โดด
จะ กระ
จะ
โดด
โดด
แย่งก
แย่งกัน
ันกิน
กิน น้ำน้ำ
ดีด น้ำกระ
กระจาย
จาย
ผม ผา
ผาง
ซ
ซึ่ง
ึ่งทองแรง
สน
สนใจ มา
และ
และ
มัก
มา จะเจอ
จ้อง
ต้องดู นานนาน
อย่าง
ราง
กึ่ง
เกิ่ง
กล้า
ข้างกึ่ง
กึ่งกลัว
กลัว คือ
คือ หาง
หา
ตก
ตก เล็กน้อยและสะลูกปลา
เล็ก เวเวเวลา
เว ลา เบ
ปลา
ปลา กระโดด มือ
เมื่อ
เมื่อ
เสด็จ
เสด็จ
พระ
พระ
ราชดำเนิน
ทำดำเนิน
ไป
ไป ได
ด้าน
้ แล
ด้านเอาเอามือชี้ข้างบนสิลูกเออด้านทะ
และ
เลน้อย
เลน้อยจะ
จะ รับ
รับ
สั่ง
ส่ง
สั่ง
สั่งว่าทองแรงปารูปะลุกันทองแรง ก็จะวิ่งนำไป
ทัน
ทันที รังดีใจมีความรัก
มีอยู่ครั้งหนึ่งมีความรัก
มี
มี
มีหัว
อยู่ ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
เมื่อเสด็จื
เม่อเด็กเจ้า
ลง จากพระ
จะ ละ
ตาม
ตามหนักทองแรง
ก
ก็
็
จะ วิ่งน้ำไป ใน
ใน ทิศ
ทิศ
ที
ที่่เลี้ยง
เลี้ยง ปลา
บาดุ
แต่
แต่
พระ
พระ
บาท
บาท
สม
สมเด็จ
เด็จ พระ
สนิท
พระ
พระเจ้าอยู่หัวรับสอน
สั่ง
สั่ง ว่า ทองแรง
วัน
วัน
นี
นี้ไม่ไปดูปลาดุกทองแรง
้ ซึ่ง
ซึ่งวิ่งนำไปแล้ว
หัน
หัน
กลับ
กลับมา
มาถอน
ก่อนใจ แล้ววิ่ง กลับมาเฝ้า
โด
โดยดี
เก่งมา
เอพี่
ก
เรียนดูเรีย
เก่งไหม
เก่งมาก
เออแม่กูตบมือให้เอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก